เรื่องราวก็เปิดมามีของเราเนี่ยก็ได้พูดกับคังจุนว่านายหยุดมีอารมณ์สักทีได้ไหมคังจุนก็พูดขออีกสักรอบนะแล้วก็ได้คิดว่าเป็นความผิดของนายที่ห้ามฉันแต่ยังจับฉันแน่นไม่ยอมปล่อยเลยไม่ใช่หรือไงมียองของเรานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าคังจุนจูบฉันหน่อยคังจุนก็ได้พูดว่าได้เสมอแล้วก็เข้าไปจูบมินยองนั่นเองทั้งสองคนก็ทำกันไปได้สักพักหนึ่งคังจุนนั้นก็พูดว่าขออยู่แบบนี้อีกแป๊บหนึ่งนะมิยองของเรานั้นก็ได้พูดว่าคังจุนพรุ่งนี้น่ะเราไปขอโทษจีวอนกันคังจุนนั้นถึงกับลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลย จีวอนก็ได้พูดว่าต้องขอโทษสิก่อนจะสายเกินไป แล้วก็ได้คิดว่าถ้าจัดการปัญหากับจีวอนให้จบๆได้เร็วๆฉันกับคังจุนนั้นก็จะได้สบายใจมินยองนั้นก็ได้ถามคังจุนนายยังอยากเป็นเพื่อนกับจีวอนต่อไปนี่นาภาพนั้นก็ตัดมาใช้อีกวันที่มหาลัยมินยองนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าอยากจะคืนดีกับจีวอนจริงๆนะคังจุนก็ตอบไปว่าอืมคังจุนนั้นก็ได้ถามมินยองว่าแต่นายจะช่วยยังไงหรอมินยองของเราเนี่ยก็เข้าสู่โหมดจริงจังแล้วก็พูดว่าคอยดูละกันคังจุนก็งงแล้วก็พูดชื่อว่ามินยอง มินยองของเราเนี่ยก็เข้าไปหาจีวอนเลยทุกคนพูดว่าจีวอนเราเดี๋ยวสิคังจุนเนี่ยก็ถือกับแบบตกใจไปเลยแล้วก็พูดว่าเอาแบบนี้เลยเหรอจีวอนก็ได้ถามมินยองว่ามีอะไรเหรอมินยองก็ได้พูดกับจีวอนว่าขอเวลาแป๊บนึงได้หรือเปล่าจีวอนนั้นก็ได้ชะโงกหน้าไปดูแล้วก็พร้อมกับถามว่าเรื่องอะไรล่ะคังจุนก็ได้พูดขึ้นมาว่าจีวอนฉันมีอะไรอยากจะบอกนะรุ่นพี่นั้นก็รีบเข้ามาขัดไว้เลยทุกคนแล้วก็ได้เนี่ยจับมือจีวอนแน่นเลยแล้วทุกคนดูสายตาของรุ่นพี่ซองฮยอนมองไปที่คังจุนสิทุกคนมันเหมือนจะตีกันแล้วเนี่ยจีวอนของเราเนี่ยก็ถึงกับคิดเลยหรือว่ารุ่นพี่จะเป็นห่วงเราหรือเปล่านะจีวอนลูกหนูก็คบกับเขามานานแล้วหนูยังไม่ชินอีกเหรอ จีวอนนั้นก็ได้เรียกรุ่นพี่ซองฮยอนรุ่นพี่ซองฮยอนนั้นน่ะก็รีบหันมาอย่างไวเลยพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนหวานจีวอนก็ได้จับมือรุ่นพี่แล้วก็พูดว่าผมจะไปคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนนะครับ รุ่นพี่ก็พูดว่าแต่ว่าจีวอนก็ได้พูดกับรุ่นพี่อีกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วครับตอนเย็นน่ะดูหนังด้วยกันนะครับรุ่นพี่ก็บอกว่าเข้าใจแล้วรีบกลับล่ะแล้วจีวอนนั้นก็ได้ไปจูบแก้มรุ่นพี่หนึ่งที จนจีวอนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าคบกันแบบเปิดเผยมากๆเลยฮะคังจุนเนี่ยก็พูดต่ออีกว่านั่นสิมินยองเนี่ยก็ได้เอาแต่พึมพำแล้วก็พูดออกมาว่าอิจฉาจังแล้วเหมือนว่าคังจุนเนี่ยจะได้ยินด้วยนะทุกคนจีวอนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่ารอนานไหมไปคุยที่ไหนกันดีมินยองเนี่ยก็ได้เสนอว่าไปคาเฟ่กันเถอะมีฮองเราก็ตอบว่าเอาสิภาพนั้นก็ตัดมาตอนที่ทั้งสามคนนั้นถึงคาเฟ่แล้วมีฮองเราเนี่ยก็ได้พูดว่าฉันจะไปสั่งมาให้นะคังจุนเลยพูดว่าฉันจะไปด้วยมินยองนั้นก็ได้กระซิบบอกคังจุนว่าคุยกันซะนะแล้วก็พูดออกมาว่าไม่ต้องหรอกนั่งรอนี่แหละทั้งสองคนจะกินอะไรกัน จีวอนของเราเนี่ยก็สั่งว่ากาแฟมอคค่าใส่ไซรัปมอคค่าเพิ่มช็อกโกแลตชิพแล้วก็ขอทีรามิสุด้วยคังจุนก็บอกว่าฉันขออเมริกาโน่ใส่วิปครีมมินยองของเราก็ตอบว่าโอเค มินยองของเราก็ไปสั่งของก็ปล่อยให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน เหมือนว่าจีวอนเนี่ยจะพูดอะไร แต่ว่าคังจุนก็พูดมาว่าขอโทษนะ จีวอนของเราก็ได้ถามคังจุนไปว่าเรื่องอะไร คังจุนก็ตอบว่าเรื่องที่สารภาพน่ะ ฉันทำนายเจ็บนี่นะ และคังจุนก็ได้พูดต่ออีกว่าที่จริงฉันควรขอโทษนายตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่พอคิดได้ว่ามันสายเกินไปแล้วก็เลยไม่ได้ขอโทษน่ะ คังจุนก็ได้พูดต่ออีกว่าฉันรู้ว่าหลังจากนั้นนายคิดว่าจะทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด ฉันเลยรอให้นายอารมณ์ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยลองเข้าไปคุยกันทีหลังน่ะ จีวอนก็บอกคังจุนไปว่าแต่ว่าฉันดีใจนะที่ได้คุยกันแบบนี้อีก ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกคังจุนของเราก็ยิ้มออกแล้วทุกคนแล้วก็ได้พูดว่าขอบคุณที่รับคำขอโทษนะ ถ้างั้นตอนนี้พวกเราคืนดีกันแล้วใช่ไหม ก็คงงั้นมั้ง ฮิฮิแล้วก็ออกไปที จีวอนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า คือว่าฉันสงสัยอะไรมานานแล้วขอถามได้ไหมคังจุนก็ถามว่าอะไรล่ะ จีวอนก็ได้ถามว่าที่มาวันนี้ที่ได้เจอกันได้คุยกันแบบนี้มินยองน่ะเป็นคนช่วยใช่ไหมคังจุนก็ตอบไปว่ามินยองช่วยไว้เยอะเลย จีวอนนั้นก็ได้พูดอีกว่าโหปกติมินยองเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่นนี่นะคังจุนก็ตอบไปว่าก็นั่นสินะ จีวอนนั้นก็ได้พูดอีกว่าฉันเองอ่ะก็ต้องขอบคุณมินยองด้วยไว้คราวหลังต้องเลี้ยงอะไรอร่อยๆแล้วล่ะคังจุนก็พูดว่าเอาสิจีวอนนั้นก็ได้ถามคังจุนไปอีกว่าว่าแต่ช่วงนี้ทั้งสองคนมาเรียนด้วยกันนี่นาเมื่อกี้ก็กำลังจะกลับบ้านทางเดียวกันใช่ไหมคังจุนเลยพูดว่า แล้วก็ได้พูดต่ออีกว่าตอนนี้มินยองอ่ะอยู่บ้านฉันนะ ทำเอาจีวอนเนี่ยตกใจไปเลยแล้วก็พูดว่าอยู่บ้านกับนายเหรอคังจุนก็ตอบไปว่า จีวอนก็ถึงกับตาเป็นประกายแล้วก็พูดว่าหรือว่าทั้งสองคนคังจุนก็ตอบไปว่าไม่ใช่แบบนั้นนะคังจุนก็ได้พูดอีกว่าตอนนี้ยังภาพนั้นก็ตัดมาตอนที่ทั้งสามคนนั้นคุยอะไรกันเสร็จแล้วมินยองก็ได้ถามคังจุนไปว่าคืนดีกันแล้วสินะคังจุนก็เลยตอบไปว่าเพราะนายเลยแล้วก็คังจุนนั้นก็ถึงกับหยุดกึกไปเลยทุกคนเพราะว่าคิดถึงคำพูดของจีวอนนั่นเองที่จีวอนได้พูดว่าหรือว่าทั้งสองคนนั้นเป็นอะไรกันนั่นเองนะมินยองนั้นก็มองคังจุนทำไมไม่พูดต่อล่ะมินยองก็ได้ถามแล้วอะไร คังจุนก็ได้ตอบมินยองไปว่าไม่มีอะไรหรอกภาพนั้นก็ตัดมาตอนที่ทั้งสองคนอยู่บ้านแล้วเมียของเราก็ได้พูดออกมาว่าเอ้ยเสร็จสักทีคังจุนนั้นก็ได้นั่งคิดถึงยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็เธอแต่ว่าฉันกับมินยองของเราก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่างานที่ค้างอยู่ก็ทำเสร็จแล้วไปนอนกันเลยดีไหมดูเหมือนว่าคังจุนเนี่ยก็กำลังจะคิดอยู่นั่นเองนะมินยองก็เลยพูดอีกว่าคังจุนเนี่ยก็ตอบไปว่าฮะมัวแต่เหม่ออะไรอยู่ไม่เข้าไปหรอคังจุนก็ตอบว่าเปล่าหรอกฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละภาพนั้นก็ตัดมาที่ตอนเช้านั่นเองนะทุกคนดูเหมือนว่าคังจุนจะไม่อยู่บ้านมีของเราเนี่ยก็ได้นั่งคิดเรื่องของคังจุนกับจีวอนก็คลี่คลายแล้วตอนนี้ก็คิดว่าจะหลอกล่อคังจุนยังไงดีก็พอ แล้วก็คิดอีกว่าถึงแม้ตอนนี้จะอ่อนโยนอยู่แล้ว แต่ถ้าเรียกฉันด้วยความรักมากกว่านี้ก็คงจะดี มินยองเนี่ยก็ได้ไปคว้าหน้าของตัวเอง แล้วก็ยังคิดอีกว่า แล้วก็อยากให้เขานะใช้มือลูบแบบนี้ มินยองเนี่ยก็ได้คิดว่าคังจุนนั้นกำลังใช้มือลูบแบบนั้นนั่นเองนะทุกคนโอ้เจอบ้าแล้วลูกเอ้ย โซฟาเลอะอีกแล้วเหรอ พักสักหน่อยแล้วกันต้องทำความสะอาดก่อนคังจุนจะกลับมาด้วย ขอนอนสักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะ ก่อนมินยองจะนอนมินยองก็ได้คิดตั้งแต่อยู่กับคังจุนมาก็เกินความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆเลย ที่มีอะไรกันก็ด้วยอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอ แล้วก็ได้พูดมาว่าอยากถูกรังแกจัง แล้วมินยองนั้นน่ะก็หลับปุ๋ยไปเลย ภาพนั้นก็ตัดมาตอนที่คังจุนนั้นมาถึงบ้านแล้วคังจุนก็ได้พูดฉันมาแล้ว สิ่งที่คังจุนเห็นก็คือมินยองของเรานั้นทุกคนนอนหลับปุ๋ยกางเกงก็ยังใส่ไม่ดีเลย แล้วความสะอาดก็ยังไม่ทำ คังจุนนั้นก็ได้มาปลุกมินยอง แล้วก็เขย่าตัวมินยองแล้วก็พูดว่ามินยองตื่นได้แล้ว คังจุนก็ได้คิดนอนแบบไม่ระวังตัวเอาซะเลยนะ คังจุนนั้นก็ได้มาหยิบเทชชู่นั่นเอง แล้วก็ได้ไปเช็ดที่ไส้กรอกอีสานของมินยอง คังจุนก็ได้คิดทำแบบนี้นะฉันมีอารมณ์แน่ จู่ๆมินยองก็ขยับตัว คังจุนก็ได้คิด พอขยับตัวก็เช็ดลำบากแฮะ แล้วคังจุนนั้นก็ไปนั่งท่านี้ทุกคน แล้วก็พูดว่าถ้าเอาท่านี้ละกันถึงท่าจะแปลกๆก็เถอะ แล้วเมียของเรานั้นก็สะลึมสะลือตื่นขึ้นมา แล้วก็พูดว่าอะไรเนี่ย แล้วก็คิดว่ารู้สึกมีอะไร พอตื่นขึ้นมาเห็นคังจุนแล้วเท่านั้นแหละทุกคน คังจุนก็ถามตื่นแล้วหรอ หน้ามินยองก็คือแดงไม่ไหวเลยทุกคน รู้สึกเหมือนโดนจับได้ว่าคิดถึงคังจุนในขณะที่ช่วยตัวเอง มินยองนั้นก็ได้พูดว่าทำไมนายถึงอยู่บ้านล่ะ แล้วทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ตรงนี้ด้วย คังจุนก็เลยตอบไปว่าก็เรียนเสร็จแล้วนี่ แล้วนายก็ดูไม่มีว่าท่าทีจะตื่นขึ้นมาด้วย ฉันก็เลยทำความสะอาดให้นายอยู่นะสิ คังจุนนั้นก็พูดว่าถ้านายบอกก่อนคืนนี้ก็คงจะทำด้วยกัน เสียดายจัง แล้วมินยองก็พูดขึ้นมาว่าฉันทำเอง คังจุนนั้นก็บอกว่าก็แค่เช็ดให้นายอยู่นิ่งๆเถอะ แต่ว่าคังจุนนายแข็งแล้วนะ คังจุนนั้นก็ได้พูด ฉันไม่ทำอะไรกับคนที่กำลังหลับอยู่หรอกวางใจได้ แล้วก็ได้คิดว่าที่จริงถ้าคบกันอยู่คงทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็โจรใส่ไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นนายจะไม่ชอบเอานะสิ มิยองของเรานั้นก็ได้ไปแตะมือคังจุนนั่นเอง คังจุนก็ได้พูดว่าทำไมหรอ มิยองก็ได้พูดว่าแต่ฉันตื่นแล้วนะ จะไม่ทำหรอ มินยองเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันนะทุกคน เรื่องราวนั้นจะเป็นกันต่อไป ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย